สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้ว วันนี้นะครับเรากลับมาพูดในเรื่อง 10 อันดับกันบ้างดีกว่าครับ หลังจากโหห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยครับซูเปอร์ฮีโร่บางคนนั้น อาจจะไม่ต้องการ superpower ไม่ต้องการพลังวิเศษก็ได้ครับ และ 10 อันดับที่จะทำในวันนี้นะครับ คือ 10 อันดับฮีโร่ที่เก่งได้โดยไม่ต้องใช้พลัง เก่งด้วยตัวของเขาเอง เก่งด้วยสมองของเขา เก่งด้วยความสามารถของเขา โอ้โห น่าดูกันมากๆเลยครับ หัวข้อเนี้ยขอกันมาแบบถล่มทลายมากๆ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ มีกิจกรรมแล้วก็มีเรื่องมาพูดกันนิดหน่อยครับ กิจกรรมก็เช่นเคยครับ ฉลองครบ 10 ล้านวิว แจกหนังสือ Deadpool Kill the Marvel Universe กฎกติกาการร่วมสนุกก็พูดกันมาทุกคลิปแล้วครับ เพียงท่านผู้ชมนั้นกดแชร์คลิปของเราใน Facebook ก็จะมีโอกาสลุ้นทันทีครับ ผมจะแชร์กี่คลิปก็ได้นะครับ แต่ได้คลิปละครั้งเดียว ของรางวัลนั้นประกาศในวันที่ 27 ธันวาคม แต่ก่อนที่จะเริ่มอีกครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวนี้สำคัญด้วยครับ คือในอาทิตย์หน้านะครับ ช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 นะครับ ผมจะไม่อยู่ไทยครับ จะไปเที่ยวญี่ปุ่นนู่นครับ ซึ่งผมนั้นจะถือโอกาสกิจกรรมวันคริสต์มาสเนี่ย จะซื้อของรางวัลจากญี่ปุ่นมาแจกให้เลยครับผม แต่กฎกติกานั้นขออุบไว้ก่อนครับ และเรื่องสำคัญจริงๆนะครับ คือเนี่ยตอนผมไปญี่ปุ่นเนี่ยผมจะไม่มีเวลามากดลงคลิปไงครับ ผมก็เลยลงไว้ก่อนฮะ แล้วตั้งเวลาให้มันลงแบบ auto ตอนประมาณทุ่มครึ่งของทุกวันนะครับ ซึ่งผมนั้นอาจจะไม่ได้โพสต์ใน Facebook ครับ ซึ่งหากท่านอยากรับชมนะครับ ก็กดเข้ามาใน YouTube เวลาประมาณทุ่มครึ่งของทุกวันนะครับ นั่นทำให้ท่านผู้ชมนั้นจะไม่พลาดสาระความรู้เกี่ยวกับ comic เลย และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลากันแล้วครับ ที่จะมาฟัง 10 อันดับฮีโร่ที่เก่ง โดยไม่ต้องพึ่ง superpower ใดๆเลย มาเริ่มกันเลยกับอันดับที่ 10 ทิมเดรกหรือเรดโรบินนั่นเองครับผมโรบินคนที่ 3 คนนี้นะครับ มีความสามารถในการแบบสืบสวนแกะรอยที่เก่งมากๆเลยครับ ก่อนที่เขาจะมาเป็นโรบินนะครับเขาอ่ะแบบชอบแบทแมนมากอยากเป็นโรบินมากๆ เขาลงทุนแล้วก็สืบหาตัวแบทแมนแล้วก็สามารถเรียกร้องความสนใจจากแบทแมนมาได้ จนแบทแมนนั้นต้องยอมรับเขามาเป็น partner นั่นเองครับ นั่นก็เป็นความเก่งของเขาอย่างหนึ่งและนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาติดอันดับมาได้ครับผม และมาถึงในอันดับที่ 9 ต่อกันเลยดีกว่าครับ ยังอยู่กับครอบครัวของโรบินนะครับ อันดับที่ 9 คือเดเมียนเวนนั่นเอง ทายาทตัวจริง ทายาทของแบทแมน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของบรูซเวนของเรานั่นเอง หลายๆคนคงพอจะรู้จักเดเมียนมาแล้วครับ ว่าเขาเป็นลูกชายของแบทแมนกับทาเลียอัลกูครับผม สิ่งที่ทำให้เขาเก่งนะครับคือเขาถูกฝึกตั้งแต่เขาเกิดเลยครับ ถูกฝึกให้เป็นนักฆ่า ถูกฝึกโดย League of Assassins และด้วยพรสวรรค์ของเขานะครับ คือ DNA พ่อแม่มันดีนะ เขาว่าโอ้โหความสามารถนี่เกินวัยมากๆครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ เขาก็ยังเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งต้องการแบบการชี้นำการสั่งสอนที่ดีครับ และนี่นะครับก็เป็นอันดับที่ 9 ของเราสำหรับเดเมียนเวนมาถึงอันดับที่ 8 ต่อกันเลยดีกว่าครับสำหรับเจสันทอดเขาคนนี้นะครับคือโรบินคนที่ 2 ครับผม แต่เขานั้นได้เสียชีวิตลงโดยฝีมือของโจ๊กเกอร์ แต่ในเวลาต่อมาเขาได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งโดยฝีมือของ League of Assassins อาวุธคู่กายของเขานั้นคือปืนพกคู่ ทักษะการต่อสู้ของเขานั้นเก่งมากๆเลยครับ แต่ข้อเสียของเขาก็มีครับผม เขาเป็นคนที่แบบมีความป่าเถื่อนกว่าโรบินคนอื่นๆครับ และด้วยความโหดความดิบของเขานั่นเองครับทำให้เขาติดอันดับชนะเดเมียนกับทีมมาในอันดับที่ 8 นั่นเอง อันดับที่ 7 นะครับ คงหนีไม่พ้นใครคนนี้แน่นอนครับ หลายๆคนคงเดาถูกเลยครับสำหรับดิกเกรซันโรบินคนแรกนั่นเองครับผม เขาคนนี้นะครับมีฝีมือการต่อสู้ที่ดีมากๆ และผ่านเรื่องราวมีประสบการณ์ในเรื่องต่างๆ มาเยอะกว่าโรบินคนไหนๆและนั่นนะครับทำให้เขาชนะมาในอันดับที่ 1 ของโรบิน เขาคนนี้นะครับเป็นทั้งโรบินเป็นทั้งไนท์วิงและในตอนนี้เขาก็ปฏิบัติการในฐานะของดิกเกรซันซึ่งใครอยากรู้เรื่องราวของเขานะครับอีกไม่นานเราจะทำมาครับแต่ถ้าใครรอไม่ไหวสามารถไปอ่านในหนังสือของเขาได้เลย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าครอบครัวโรบินนั้นกินอันดับในชาร์ตเนี่ยไปเยอะมากๆครับผม โอ้โห แค่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยมีแต่โรบินทั้งนั้นเลย แต่อันดับที่ 6 นะครับมันไม่ใช่โรบินอีกต่อไปเลยครับ เขาคนนั้นจะเป็นใครท่านผู้ชมลองคิดดูครับในอันดับที่ 6 เนี่ยจะมีใครเก่งบ้างนะฮีโร่ที่ไม่มีพลังวิเศษ มาเฉลยกันเลยดีกว่าครับ เขาคนนี้นะครับเป็นผู้หญิงครับผมเธอคนนี้คือ Black Widow นั่นเองนาตาชาโรมานอฟของเราเข้าวินมาในอันดับที่ 6 ได้ด้วยความสามารถทุกโอ้โหเธอนี่เก่งรอบด้านจริงๆครับ มีความสามารถด้านการต่อสู้ การสืบหาข้อมูล ความรู้ด้านต่างๆ เธอนี่เป็นอัจฉริยะในหลายๆเรื่องเลยครับ การทำภารกิจของเธอนั้นสำเร็จแทบจะทุกครั้ง และทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี่นะครับทำให้เธอนั้นเข้าวินมาในอันดับที่ 6 ได้นั่นเอง มาถึงอันดับที่ 5 กันเลยดีกว่าครับผม อันดับที่ 5 นั้นต้องบอกครับมันคืออันดับ 4 ร่วมครับผม คือมันแบบไม่รู้จริงๆว่าใครเก่งกว่ากัน2คนนี้เนี่ยมันเข้ามาในอันดับที่ 4 ด้วยกันครับ เลยตัดสินใจว่าเนี่ยมันจะเป็นอันดับที่ 4 ร่วมแล้วกัน คนคงพอจะเดาออกนะครับ เพราะคนที่มันเก่งพอๆกันของ2ค่ายเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่คู่หรอกครับ และคู่ที่ติดมาในอันดับประมาณ 4 อันดับ 3 เนี่ยได้ หลายๆคนคงพอจะรู้แล้วครับ คู่หูนักยิงธนูจาก 2 จักรวาลนั่นเอง Green Arrow หรือ Oliver Queen มาจากฝั่ง DC ส่วน Hawkeye หรือ Clint Barton นั้นมาจากฝั่งของ Marvel ครับผม ความเก่งของยอดนักธนูทั้งสองคนนี้มันกินกันไม่ลงจริงๆครับ เลยตัดสินใจไม่ได้ครับผมเอาเป็นว่านะครับ หากท่านผู้ชมชอบคนไหนมากกว่ากันก็ตัดสินใจกันเองเลยครับผม ความเก่งของเขาเราจะบอกคร่าวๆให้ครับ ทั้งสองคนนี้เป็นยอดนักธนูที่ยิงไม่พลาดเลยครับ Green Arrow นั้นยิงเก่งขนาดที่ยิงตัดหยดน้ำได้เลยครับ ยิงธนูปุ้งหยดน้ำนี่ขาดครึ่งเลยครับ ส่วนโอ้โหฮอกอายนี่ก็ไม่น้อยหน้าครับ สามารถยิงธนูจากปืนกลได้ด้วยครับ ยิงได้แบบรัวมากๆฮะ แล้วก็โอ้โห ใช้โล่กัปตันก็ได้ใช้อะไรเป็นอาวุธก็ได้เก่งสุดๆเลย แต่หากท่านผู้ชมนั้นถามผมนะครับว่าผมว่าเนี่ยชอบใครมากกว่ากันคำตอบของผมนะครับจะเอนเอียงไปทางฝั่ง DC เล็กน้อยครับผม นักธนูคนโปรดของผมก็คือ Green Arrow นั่นเองครับเพราะผมนั้นเริ่มดูซีรีส์ของมันมาก่อนนี่ครับผมก็เลยแบบโอ้ยชอบมากมันเท่สุดๆเลยว่ะไอ้ Green Arrow เนี่ยมันเจ๋งมากผมก็เลยแบบโหเจ๋งอ่ะแล้วมันแบบเอาตัวรอดในเกาะร้างมา5ปีอย่างเงี้ยโหมันสุดยอดอะผมชอบมันมากๆเลยแล้วก็มาอ่าน comic ก็เพิ่งรู้นะครับว่าแบบโอ้โหมันเก่งสุดๆเลยไอ้เหี้ยเนี่ยมันสุดยอดนะครับเพราะผมมาอ่าน comic มาประมาณ 2-3 ปีได้ครับผม ในตอนนี้นะครับเราก็เหลือกันเพียง 3 อันดับเท่านั้นครับผมที่ยังเหลืออยู่ครับ 3 อันดับนั้นโอ้โหลุ้นกันหนักเลยครับว่าจะเป็นใครบ้างใครบ้างหลายๆคนคงพอจะนึกออกในใจเลยครับว่าควรจะมีใครอยู่ในนั้นบ้างเรามาฟังอันดับที่ 3 กันเลยดีกว่าครับอันดับที่ 3 นั่นก็คือนิกฟิวรี่นั่นเองชายคนนี้นะครับเป็นชายผู้เสียสละและปิดทองหลังพระมาเสมอนิกนะครับเริ่มต้นด้วยการเป็นทหารครับผมสักพักเขาก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆครับเขาคนนี้นะครับเป็นโอ้โหยอดนายทหารที่เสียสละจริงๆครับเสียสละทุกๆอย่างที่เขามีทั้งชีวิตของเขานั้นเสียสละให้กับโลกนี้ปกป้องโลกจนวินาทีสุดท้ายพูดเหมือนเขาจะตายนะครับแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้ตายหรอกครับแต่เรานะครับจะมาไขข้อสงสัยให้ท่านผู้ชมฟังด้วยครับว่าเนี่ยทำไมไอ้นิกใน comic อ่ะมันเป็นคนขาววะแต่ทำไมดูหนังมาไอ้เชี่ยมันคนดำนี่หว่าหรือจักรวาลมันตั้งใจทำให้มันแบบไม่เหมือนกันซึ่งคำตอบก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับจักรวาลแน่ทำให้ไม่เหมือนกันครับผมแต่มีข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งนะครับว่าเขาคนนี้ไอ้นิกฟิวรี่ตัวดำเนี่ยอาจจะเป็นลูกของนิกฟิวรี่ก็ได้ครับผมคือใน comic นะครับนิกฟิวรี่จริงๆเป็นคนขาวครับแต่เขาก็มีลูกกับคนดำครับทำให้ลูกของเขานั้นออกมาเป็นคนดำลูกของเขานั้นชื่อว่านิกฟิวรี่จูเนียร์และในตอนที่ลูกของเขาโตขึ้นมาเนี่ยเจ้านิกฟิวรี่จูเนียร์เนี่ยดันมีลักษณะเหมือนกับไอ้นิกใน Cinematic Universe เป๊ะๆเลยซึ่งนั่นก็เป็นข้อสงสัยของผมนะครับว่าเขาตั้งใจทำมาให้นิกฟิวรี่จูเนียร์เนี่ยคือนิกใน Cinematic Universe หรือเปล่าแต่ก็ยังแบบไม่ชัวร์นะครับก็ต้องขออภัยในข้อมูลส่วนนี้ไว้ด้วยแล้วเรามาถึงอันดับที่2กันเลยดีกว่าครับอันดับที่2นั้นคิดอยู่เลยครับจะเป็น Marvel หรือ DC นะมันมีเหลืออยู่ 2-3 ตัวไม่เยอะหรอกคิดเอาเองให้เวลาคิด 3 2 1 มาเฉลยกันเลยดีกว่าครับอันดับ2นะครับสำหรับผมก็คือไอรอนแมนนั่นเองครับโทนี่สตาร์คของเรานั่นเองความเก่งของโทนี่นะครับทุกคนก็คงรู้ดีกันอยู่แล้วครับหุ่นไอรอนแมนนั่นเองครับผมหุ่นตัวนี้นะครับมันอัจฉริยะมากๆเลยครับด้วยสมองอันปราดเปรื่องของโทนี่นะครับหุ่นตัวนี้ทำได้แทบจะทุกอย่างเลยครับยิงลำแสงบินได้ปรับแต่งได้แถมยังมีหุ่นหลายตัวมากๆมีหลายมาร์กมากๆครับผมนอกจากหุ่นที่เขามีนะครับเขายังมีเงินทุนสนับสนุนอีกมากมายบริษัทของโทนี่นั้นรวยล้นฟ้าสุดๆครับผมเขานั้นสนับสนุนเงินทุนให้เหล่าฮีโร่อีกมากมายและด้วยประการทั้งมวลที่เรากล่าวถึงมาทำให้เขาติดมาในอันดับที่2ได้ครับอันดับที่1ตอนนี้นะครับทุกคนคงลุ้นจนตัวสั่นเลยครับว่าเขาคือใครกันแน่สำหรับอันดับที่1ของเรานะครับโอ้โหลุ้นกันใหญ่ครับ3 2 1มาประกาศพร้อมกันกันเลยดีกว่าครับผมอันดับที่1นั่นก็คือแบทแมนหรือบรูซเวนของเรานั่นเองทุกๆคนคงจะพอเดาถูกแล้วละครับคงเดาไม่ยากหรอกครับอันดับที่1ฮีโร่ที่ไม่มีพลังเก่งที่สุดเนี่ยคือใครสาเหตุที่ทำให้แบทแมนมาเก่งได้นะครับเราจะเล่าย้อนให้ละเอียดหน่อยกว่าตัวอื่นๆเลยครับคือตอนแรกแบทแมนหรือบรูซเวนเนี่ยเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งแต่วันหนึ่งนะครับพ่อแม่ของเขานั้นถูกฆาตกรรมครับผมและด้วยสาเหตุนี้เองครับบรูซเวนนั้นไม่ต้องการให้ใครมันมาเสียใจกับเรื่องแบบนี้อีกและในตอนนั้นเองบรูซเวนแค่ตัดสินใจจะเป็นแบทแมนครับผมฮีโร่ที่จะนำความกลัวมาสู่อาชญากรในเมืองกอตแฮมเพื่อที่ลบเรื่องแบบนี้เขาต้องเป็นความกลัวและความกลัวนี้จะแผ่ขยายเข้าไปในใจของเราวายร้ายบรูซนั้นฝึกฝนตัวเองอย่างหนักและใช้ทุนทรัพย์สร้างชุดแบทแมนขึ้นมาและเขาก็ออกปฏิบัติหน้าที่ในเมืองกอตแฮมในฐานะอัศวินแห่งรัตติกาล และนี่นะครับก็จบกันมาแล้วครับกับ 10 อันดับฮีโร่ที่เก่งโดยไม่ต้องพึ่งพลังนะครับ หากจัดผิดหรือจัดยังไงที่ท่านผู้ชมไม่พอใจ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะนี่เป็นการจัดอันดับโดยตัวของผมเอง จากความชอบของผมจากความรู้ที่ผมมีนะครับ และหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องไหน อยากได้ตัวละครไหนอีก อยากให้จัดอันดับเรื่องอะไรอีก อยากให้พูดถึงเรื่องอะไร Walking Dead หรือ comic อื่นๆ อยากให้พูดถึงอะไรก็บอกกันมาได้นะครับ เกมก็บอกกันมาได้นะครับ แบบ God of War เนื้อเรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงถามกันมาได้หมดเลยนะครับ เพราะผมก็เล่นเกมมาเยอะเหมือนกันครับผม และก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับ ผมจะมาทิ้งท้ายให้ครับว่า 10 อันดับครั้งต่อไปนั้น จะมาประมาณกลางๆเดือนมกราเลยครับ แบบโอ้โหทิ้งหน่อยแล้วกัน เพราะ 10 อันดับเนี่ยเป็นคลิปที่มันมีแบบมีน้อยอ่ะมีข้อมูลน้อยนานๆทีจะทำได้สักครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมติดตามกันหน่อยแล้วกันวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ